ก็วันนี้ครับเป็นการแข่งขันระหว่างเจ้าบ้านนะครับปัจจุบัน เดี๋ยวจะมีการ ไล่รายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงอีกครั้งนะครับแล้วก็ทางด้านของพงชนะกองกิริตครับ ส่วนแดนหน้าครับมีดาลัสโคโบเจ้าบ้านจะบุกจากซ้ายไปขวาครับส่วนเมืองคนดีจะบุกจากทางฝั่งขวาไปซ้ายครับ เริ่มเกมแล้วครับแข่งจ่าฝูงอีกเพียงไม่กี่เกมครับถ้าพวกเขายังคว้า3แต้มได้ต่อเรื่อยๆเนี่ยจะทำให้การันตีการไปแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับจังหวะที่สุชาติโยนมาแล้วจาเดียวได้โหม่งเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหการขึ้นเกมครั้งแรกๆครับ มาวันนี้ครับจาเดลออกสตาร์ทได้อย่างสวยงามครับ เพียงแค่8นาทีเท่านั้นครับสุชาติโอ้โหหลุดมาทางฝั่งซ้ายก่อนจะคอสให้กับจาเดลคาปิตาโน่ครับ ยิงประตูแรกให้เงือกสมิลาสงขลา FC ครับขึ้นนำพญาวานอนอย่างเมืองคนดียูไนเต็ดไปแล้วครับ1-0โอ้โห วันนี้ถือว่าใช้โอกาสไม่เปลืองเลยครับศูนย์หน้าจากบราซิล เอาละครับออกสตาร์ทน่าสนใจแบบนี้เฟลิเป้ตัดบอลตรงนี้น่าสนใจครับยก ไอ้จานอ้าวสกัดไม่ดีไปเข้าทางยอด โอ้โหมายังตามมาแก้ตัวได้สำเร็จครับคันชิต แต่จังหวะนี้ยังไม่พ้นอันตรายอ้าว มาพงชนะไปคว้าแบบโดนคว้าอย่างนี้ก็ เสียจุดโทษครับ โอ้โห เอาละครับจาเดล จะได้ลอง ซัดจุดโทษครับ จาเดลวิ่งเข้ามาแล้วครับจังหวะนี้ยิง โอ้โหเสียบมุมสุดสวยครับ 2-0 ครับจาเดลคาปิตาโน่ ทำประตูที่2ของตัวเองในเกมนี้ครับแล้วก็เป็นประตูที่2ของสงขลาครับและมีลูกแนติกตั้งแต่ในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกเลยครับจาเดลคาปิตาโน่ ได้ประตูแรกในนาทีที่8จากจังหวะโหม่งครับแล้วก็มาบวกสกอร์เพิ่มในนาทีที่28ที่ได้จุดโทษครับ จาก เท้าขวาของเขาครับ ยิงให้สงขลาขึ้นนำมาคนดีไปแล้วครับโอ้ นะครับ โนโต้ก็เล่นกับ กอบสิงห์ก็เป่า หมดเวลาในครึ่งแรกไปเลยครับ90 บวกครับอภิสิทธิ์ ยุติมิตรครับลงมาแล้วก็หมายเลข44ครับศิวพงษ์เจริญศิลป์ครับ ส่วนคนที่ออกนี้เดี๋ยวจะมีการดูอีกทีนะครับว่าเป็นใครครับ เฟลิเป้เบิลน่าสนใจครับสุชาติมีเวลาคอส แล้วเป็นยอดเลยครับ ให้สัญญาณครับ นพรุษ ปั่นได้ลุ้นเลยครับโอ้โหสุริยาต้องปัดครับ ศิวพงศ์ เปิดไปแล้วอ้าวโอ้โหหลอกยิงอีกแล้วครับศิวพงศ์วันนี้จังหวะที่3แล้วครับ ขออภัยนะเมื่อสักครู่ทดเวลา บาดเจ็บ5นาทีอ่ะก็ จบครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับ
หมดเวลาการแข่งขันในเกมนี้ครับ
เป็นทีมเยือนครับพญาวานรเมืองคนดียูไนเต็ดบุกมาพ่ายกับเจ้าบ้านเงือกสมิลาสงขลาซีด้วยสกอร์
ทางด้านของ เงือกสมิลาสงขลา FC ครับ เจ้าบ้าน
0-2ครับ
เอาชนะทางด้านของ พญามานอนเมืองคนดียูไนเต็ดไปได้
เป็นฝั่งของเจ้าบ้านเงือกสมิลาครับวันนี้ที่
2-0ครับได้ประตูจากคนนี้เลยครับจาเดลคาปิตาโน่2 ประตูครับ
ยังส่งฟอร์มได้ร้อนแรงตามที่ได้สูงครับ